สวัสดีครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมสุพันธ์ชุนแซนดี้ Frodo พาเล่นพาทำคลิปนี้นะครับผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง spring roll หรือว่าปอเปี๊ยะทอดนะครับ ครับปอเปี๊ยะทอดเนี่ยเป็นอาหารไทยที่ผมทำแล้วใช้ผูกมิตรนะครับ คือมันมีความหมาย หรือว่ามันมีความสำคัญยังไงนั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ครับก่อนอื่นช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Frodo ด้วยนะครับ ครับวัตถุดิบในการทำปอเปี๊ยะของผมก็มีนะครับแครอทแล้วก็อันนี้กะหล่ำปลีสีเขียว อันนี้ก็กระเทียมสามกลีบนะครับ ผมใช้สามกลีบ แล้วก็อันนี้หอมหัวใหญ่ แล้วก็อันต่อไปก็คือวุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นไทยสอง สองมัด แครอทผมก็ขูดเอานะครับ เหมือนกับมะละกอ อันนี้ก็กะหล่ำปลีผมหั่นเป็นแบบยาวสองนิ้ว อันนี้ก็คือหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมผมก็ต้องสับ วุ้นเส้นผมต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันแห้ง หลังจากเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นแรกผมก็เอากระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่เนี่ยมาผัดรวมกัน เสร็จแล้วผมก็ใส่ซอสนะครับ หอยนางรมประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผัดกันผัดให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ตามไปด้วยแครอทแล้วก็กะหล่ำปลี แล้วก็ผัดกันต่อไปอีกนะครับ จนใกล้จะสุก หลังจากนั้นก็ตามไปด้วยวุ้นเส้นนะครับ ผัดต่อไปให้มันให้มันใกล้จะสุกไม่ต้องให้มันสุกมาก เพราะว่าเราต้องเอาไปทอดอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็เทใส่ตะแกรง แล้วก็เอาฝาปิด แล้วก็พักให้เขาเย็นก่อนที่จะห่อ วิธีการทำให้แบบให้เขาเย็นแบบง่ายที่สุดก็คือเอาไปไว้ข้างนอกนะครับ แทนที่จะใส่ในตู้เย็น เพราะว่าถ้าเราใส่ในตู้เย็นในขณะที่อาหารกำลังร้อนเขาจะดูดไฟมากนะครับ ขณะที่กำลังรอให้เขาเย็นนะครับ อันนี้ผมก็มาแกะแผ่นสปริงโรล แผ่นสปริงโรลห่อนี้ทำมาจากประเทศสิงคโปร์เขามีอยู่ ห้าสิบ ชิ้นนะครับ วิธีแกะก็คือแกะแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ ครับหลังจากทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือมาห่อสปริงโรลกัน วิธีการห่อก็คือแบบง่ายๆนะครับ อันนี้ผมจะไม่ขออธิบายมาก เพราะว่าจะเสียเวลานะครับ ครับเพื่อนๆผมขอเล่าความเป็นมาของปอเปี๊ยะทอด ที่นี่ให้ฟังนะครับ คือตอนที่ผมมาอยู่ที่ประเทศแคนาดาใหม่ๆนะครับ เราเป็น เขยฝรั่งเราก็ มาอยู่กับชุมชนหรือว่าหมู่บ้านเขานะครับ แล้วก็มีวันหนึ่งเขามีงานเลี้ยงเขาเรียกว่า potluck ก็คือ ทุกคนที่จะมางานเลี้ยงเนี่ยจะต้องเอาอาหารมา มาทานรวมกันในในปาร์ตี้นะครับ แล้วผมก็ ทำสปริงโรลก็คือปอเปี๊ยะทอดเนี่ยนะผมก็เอามาด้วยนะครับ แล้ว เพื่อนๆหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาเขาเห็นคือเขาไม่เคยได้ทานแบบนี้เขาก็ชอบกันมากนะครับว่าอร่อย ว่าสปริงโรลของไอ้สุพรรณเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็มีหลายคนนะครับเขาบอกว่า น่าจะทำขาย ถ้าเธอทำขายฉันจะซื้อนะฉันจะซื้อให้ ผมก็เลยบอกไว้ว่าโอ้ไม่ไหวหรอกเพราะว่าผมต้องทำงานด้วย เรื่องทำสปริงโรลเนี่ยมันคือมัน มันไม่ใช่ของง่ายนะครับเราต้องมาผัดต้องมาห่อต้องมาทอด แล้วมันต้องเสียเวลาผมไม่อยากจะใช้เวลาในห้องครัวเนี่ยเกินสามสิบนาทีเพราะว่าผมไม่ชอบทำกับข้าว ครับหลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับเวลาเรามีงานเลี้ยงงานอะไรแบบนี้เขาก็จะคือชาวบ้านเนี่ย เขาก็จะให้ผมทำแต่สปริงโรลนะครับเอาไปทาน ผลสุดท้ายนะครับเวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ยชาวบ้านแถวแถวนี้ เขาก็พากันรู้จักผมนะครับว่าผมเป็นคนที่ทำสปริงโรลเนี่ย ได้อร่อยมากที่สุด ขั้นต่อไปก็คือน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มแบบง่ายๆผมใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลถ้วยหนึ่งแล้วก็น้ำส้มสายชูอีกถ้วยหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็ต้มคือต้มให้มันเดือด ครับ แล้วผมก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปด้วยนะครับประมาณหนึ่งช้อนชาสีเขาจะได้คือดูแล้วมันมันสวย ดูน่ากินนะครับ ครับเวลาผมห่อสปริงโรลนะครับแต่ละชุดหรือว่าแต่ละแต่ละ batch เนี่ยเขาจะมีห้าสิบอันใช่ไหมครับ ผมก็ต้องห่อทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าไม่อย่างนั้นแล้วใบห่อเขาจะเสียนะครับ พอห่อเสร็จนะครับส่วนหนึ่งผมก็ใส่ไว้ในถุง เก็บไว้ในช่องแช่แข็งไว้กินในคือในวันข้างหน้านะครับเวลาหิว และขั้นต่อไปก็มาทอดนะครับผมก็จะมาตั้งกระทะใส่น้ำมันคือตั้งให้มันเดือดนะครับเสร็จแล้วผมก็ ใส่ปอเปี๊ยะลงไป ทอดจนเขาแบบเป็นสีเหลืองหรือว่าสีทองหรือว่าแบบดูแล้วมัน มันกรอบแล้วก็มันน่าทานนะครับ ครับเพื่อนๆและคุณผู้ชมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม และนี่ก็คือปอเปี๊ยะทอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไป ไปงานปาร์ตี้ก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ครับ